สวัสดีค่ะ วันนี้ทำเมนูปลาเส้นผัดกะปิค่ะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็มีปลาเส้นสามเส้น พริกสด กระเทียม ต้นหอม แล้วก็กะปินะคะ เริ่มด้วยการโขลกพริกให้พอแตก หลังจากนั้นนำกระเทียมลงไปโขลกค่ะ ตามด้วยกะปิลงไปโขลกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ จัดการหั่นต้นหอมให้เป็นท่อนยาวนะคะ ปลาเส้นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยนะคะ เตรียมเสร็จแล้วก็ไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำน้ำพริกลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ ขอบอกว่าหอมสุดๆเลยค่ะ ใครชอบเมนูผัดกะปิไม่ควรพลาดนะคะ พอน้ำพริกหอม นำปลาเส้นลงไปผัดเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปพอคลุกคลิก แล้วก็เติมลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาล ผัดต่อให้เครื่องปรุงคลุกเคล้ากับปลาเส้นให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรส เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผัดต่อไปแค่พอต้นหอมสลดนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊ส ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ